โอ้เฉียด
โอ้อะไรวะ
ผี
เฮ้ยมีคนอยู่หลังบ้าน
จะวิ่งแล้วนะ
ไม่ตายผี
เดี๋ยวถอยไป
โอ้ยโดนยิงโดนยิงพี่เอส
กูขอโทษ
พี่เอส ผมว่ามันไม่ใช่คนนะมันเป็นผีนะ
คน มึงไปดูศพดิกูค่า-15
6 นาทีเกิดไอสัตว์โคตรนานเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นใจเย็น
ตายหนึ่งตายหนึ่ง
เอาไอ้เหี้ยเอาตกเขา ตกเขา
เชี่ยมนิ่งมาหากูไอสัตว์โอ้กระโดดลงเขา
ลงมาวิ่งลงมา
กระโดดเลย
เฮ้ยมันลงมามันลงมาไอ้เหี้ย ตาย
สิมองหาแม่มึงเหรอ
เฮ้ยมีคนอยู่บนนี้มันนี้เห็นไหมเห็นไหมบนนี้มันเนี่ยกระโดดด้วยไว้เนาะ
บนไหน
ตาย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  มีประมาณ2ตัว
ยิงใครวะเมื่อกี้เนี่ย
มันยิงบียิง
ไปตัวหนึ่งเว้ย ดูฆ่าใคร หก โอ้โห มัด ฆ่าไปยังอ่ะ โอ้ยมัดไม่โหด
ตายหมดตายหมด
ได้กี่ตัว
ตายหมด
ได้หมดเลยใช่ป่ะ
เออ
ได้หมดเลยใช่ป่ะ
ได้
แหลมเลย
มันกำลังมาอีกตัวหนึ่งรู้สุนเลยนัดเดียว
เอาสไนเข้าไปไหม
แป๊บนึง
เก็บปืนเลยเก็บปืนยิงแม่งเลยเดี๋ยวพี่เข้าไป
ลูกกระสุนมันเหลือนัดเดียวอะ
ของมันด้วยเหรอ
โดนยิงตายแป๊บนึง
ไอ้ยิง VS ยิง VS ได้เหรอพี่
เออเก็บกระเป๋ากัน ได้2กระบอกเลยอะ sniper VS
อยู่
ครับ
ได้ SVD
ได้สองกระบอก
SVD ด้วย
แม่งยิงพี่ไอ้เหี้ย พี่แม่งยิงพี่อ่ะ พี่เข้าไปเลยนะ
อือฮึ
เปิดตรงไหนวะเนี่ย
ผมออกละออกทันไหมเนี่ย
จะออกดิสออกเปล่า
9 เฮ้ย 3 2 5 4 3 2 1 0ออกดิออกดิออกแล้วนึง Headshot -10 ใครแม่งชนตีนักหนาว เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยมันอยู่นี่ เชี่ยมันไม่ตายอ่ะ มันไม่ตาย อัดไปเต็มเต็มเลยนะ30 นัดอ่ะ
จริงอ่ะ
หนูก็เข้า
ตายตาย
โอ้ไม่ตาย
พี่ยิงตายแล้ว
มอสบกมอสเบิกสองคน
ตายยัง
ตายแล้วตายแล้วชัก ตายตายสอง
ออกไปยังวะ
ใครเห็น
ได้ละ
ใครเห็น rebirth ก็ต้อง disconnect
เฮ้ยเจอคนอยู่ด้านหน้าอู่เห็นเปล่า ยืนเอ๋ออ่ะเออมันทุ่งไม้
อุ้ยเฮีย
เฮ้ยสองคนโอ้ยยังเพิ่งเกิดไอ้สัตว์ยิงกับพ่อมึงเหรอ
เฮ้ย sniper sniper เร็วเร็วเร็วดูให้หน่อยดูให้หน่อย
เออดูอยู่ดูอยู่
แต่เคสไตล์กอริลล่าอย่างดีเลย เอ็ดมึงโดนวะน่ะ
แตกเสร็จกูไอ้สัตว์
เออกูเห็นแล้ว
You feel it? You feel it? You feel it?
ตายไหมพี่
ไม่ตายไม่ตาย
Get the fuck out.
นึงเดี๋ยวไปคุยโทรศัพท์
เย่เย่ come on คนไทยครับคนไทยครับ
ในระยะสุดท้ายแล้ว
คนไทยมาครับ
ยิงมันนะ
เดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึงอย่าเพิ่งยิงคนไทยมา นายงั้นยิงเลยยิงเลยยิงเลย
ทำคลิปไงเป็นอย่างนี้เนี่ย
ตายแล้ว
ตายวะเฮ้ยทำไมไอ้ยิงมันไม่ตายวะ
You my friend you เฮ้ย you
ไม่อยู่แล้วครับไม่อยู่แล้ว
เฮ้ยพี่ระวังมันต่ำเออ
you my friend
ไอเอสมันอย่างนั้นแหละมึงไม่ต้องเป็นห่วงมันหรอกไอ้เหี้ยเนี่ยมันเกรียน
you my friend
ป่าขวาคนนึงครับป่าขวาคนนึงสไน
ตรงบ้านตายแล้วไม่รู้ในบ้านมีอีกก็เห็นมันยิง
เออขอเหยียบหัวหน่อย
ไงบ้างเพชรมี่
มันอยู่ไหนนะดูดิ
ตู้เย็นมั้งเพชรเขาไม่เห็นเนี่ย ตู้เย็นแหละไม่มี
โอ้โหไม่ใช่แล้ว
อยู่ไหนอยู่ไหนเพชร
หน้าบ้านเลยฮะ ตายหนึ่ง
สวยดิ
เดินจริงหนึ่ง
อยู่ยังเดินอยู่
ตายเบย
มอง
ระเบิด
ไม่เห็นเลย
มันเด้ง พี่แป๊บนึง
ต้นไม้หมอยอ่ะ สองคนเลย
ตายปะ ไม่ตายปะ ตายแล้ว
ย้ายหมดเลยเงี้ย
ตายครับตายครับ
แถวนี้แหละ
เฮ้ยตัวนี้
อยู่ไหนวะ
ชิด อยู่ไหนวะ
มันยิงไหนวะดูก่อนเฮ้ยกูรู้แล้วอยู่ไหนอยู่ข้างบน ตายแล้วตายแล้ว
บอสมีตัวอยู่ใน
เฮ้ยมันอยู่
บนทุบบน โรงพยาบาลคนนึงเห็นป่ะตรงโล่อะ
ตายตาย บ้า
บอส
ครับ
ไปเราย้ายห้องกัน
ครับ
มันมาแล้วว่ะมันเกิดแล้ว เฮ้ยมันหายมันหลุด ตายตายตายหนึ่งเฮ้ย you send me วิ่งวนกลับมา
เดี๋ยว
โอ้ย ตายปะ
พี่เกิด
มาจากหลัง
บนเขาครับ
แม่น้ำมาตั้งนานได้วีได้เช
เดี๋ยวร้อยมันอยู่เฉยก่อนร้อยมันอยู่เฉย
โอ้พี่เรามาแบบกินเกมนะ
ยิงหัวยิงหัวมันยิงหัวมัน ตาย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 
เข้าไปดีกว่า
มันอยู่ตรงไหน
เฮ้ยยาก
คนอยู่เยอะมาก
โอ้ยกูเห็นแล้วกูเห็นแล้ว
บอกแล้วเยอะมาก
เฮ้ย31คนแล้ว
โอ้ย249แม่งเข้าไปกาดแม่ง
เฮ้ย31คนแล้วอ่ะ
ไปดีแล้วดีกว่า
เก็บสองเก็บสองเก็บสอง
ลงไม้ลงไม้
เอาเห็นแล้ว ด้านหลังด้านหลังด้านหลังตัวนึงกำลังวิ่งมา เกิด โอ้ ไอ้เหี้ยลูกหมด ตายตายตาย โอ้แสบหูยิ่หายเลย
เฮ้ย
เล่นกันอีกเหรอ
อดได้ทนายแล้วตอน
เฮ้ยของตกเต็มเลย
ตอนนั้นน่ะ
ไอ้เหี้ยลูกหมด
4-5 กระบอกอ่ะ
กล้าออก
แป๊บนึง No no kill me no no what the fuck oh
บอกแล้ว
what the fuck man Google ไอ้ทัก
พูดตอนแรกผมโดนใครยิง
เฮ้ยเฮ้ยกูโดนต่อยกูโดนต่อยโอ้ what the fuck โอ้ boxing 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 โอ้ you โอ้ fuck you
ตายแล้วเหรอ
มันจะตายแล้วกูเกือบตายโดนต่อย อ๋อพี่ไม่ช่วยพี่เก็บของเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไอ้เชี่ยตกใจโอ้
ถูก กูเกือบตายศพที่สองแล้วนะ
เฮ้ยคนด้านหลัง
ทำไมโหดจังวะ
อะไรเลยตายอีกแล้ว ใหม่เอาใหม่
มันเห็นกูหรือว่าอะไรวะไอ้เหี้ย
ปืนมาละเอานี่ไปแทน
headshot headshot ยศอะไรวะอุ้ยพารากอนพารากอน ตาย-20พารากอนพารากอนพารากอนอยู่เดดพารากอน เนี่ยเจอแล้ว เฮ้ย you เฟลี่ สัตว์มาลง headshot -15
นอนอยู่
What the fuck?
เสียงปืนแปลกๆนะ
ซอมบี้เฮ้ยเจอแล้วเจอแล้วไอ้ดำ-4โอเค I am no armor I'm sniper I'm no armor I'm no armor I'm no armor I am no armor fuck you fuck you fuck you
มันต้องมี VDS ไม่งั้นผมไม่ล่วงหรอก
โอ้ยมันยิงกูใหญ่เลยโอ้ยน้ำโอ้ยกูหมอบออกเลย โอ้ยไอ้โลแตกโลแตกตาย
อุ้ยเหี้ยตาย